สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรมบัญชีกลางแจ้งแล้วหลังยายวัย แปดสิบเก้า ถูกเรียกเบี้ยผู้สูงอายุคืนกว่า แปดหมื่น บาทจากกรณีนางบวนโลสุวรรณอายุ แปดสิบเก้า ปีผู้สูงอายุชาวตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ถูกกรมบัญชีกลางเรียกเก็บเงินเบี้ยผู้สูงอายุคืนรวมดอกเบี้ยเป็นเงินจำนวน แปดหมื่นสี่พัน บาทเนื่องจากได้รับบำนาญกรณีจ่าสิบเอกจักราวุธโลสุวรรณลูกชายซึ่งเป็นทหารสังกัดมทบยี่สิบเอ็ดนครราชสีมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์คลังแสงระเบิดที่โคราชเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทางต้นสังกัดได้พิจารณาจ่ายเงินบำนาญพิเศษให้กับพ่อแม่คนละ ห้าพัน บาทต่อเดือนทำให้เจ้าตัวอดครวญว่าทำไมไม่ทักท้วงตั้งแต่แรกจ่ายผ่านมา สิบ ปีแล้วกลับเรียกคืนล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนางนิโลบลแวววับศรีรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางกล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่ากรมบัญชีกลางขอชี้แจงว่าเนื่องจากหลักเกณฑ์ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้กำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุว่าจะต้องไม่เป็นผู้ได้รับเงินบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกันแต่เดิมอบต.เจริญสุขจังหวัดบุรีรัมย์เป็นผู้จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้แก่นางบวนตลอดมาต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการดำเนินการโครงการบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมผ่านระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจ่ายตรงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการระหว่างกรมบัญชีกลางและกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นดังนั้นเมื่ออบต.มีหนังสือสอบถามกรมบัญชีกลางให้ตรวจสอบกับฐานข้อมูลผู้รับบำนาญว่าผู้สูงอายุรายดังกล่าวเป็นผู้รับบำนาญหรือไม่กรมบัญชีกลางได้ตรวจสอบพบว่าเป็นผู้รับบำนาญพิเศษพร้อมทั้งได้มีหนังสือตอบอบต.แล้วในกรณีที่ได้รับเงินเบี้ยสูงอายุไปโดยไม่มีสิทธิ์อบต.จะเรียกเงินคืนตามขั้นตอนและวิธีการที่อบต.กำหนดไม่ได้อยู่ในอำนาจของกรมบัญชีกลางที่จะดำเนินการได้อย่างไรก็ดีกรมบัญชีกลางมีความห่วงใยและเข้าใจสถานการณ์ความเดือดร้อนของประชาชนเป็นอย่างมากจึงได้มอบหมายคลังจังหวัดบุรีรัมย์ประสานอบต.เร่งชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้สูงอายุรายดังกล่าวเรียบร้อยแล้วทั้งนี้กรมบัญชีกลางยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาข้อมูลด้านสวัสดิการสังคมกับทุกภาคส่วนเพื่อให้มีความครบถ้วนทุกมิติและอำนวยความสะดวกด้านการเบิกจ่ายตรงให้มีความรวดเร็วโปร่งใสเป็นธรรมโดยมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ คอลเซ็นเตอร์ กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ศ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการ ตลอดจนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสวัสดิการสังคมและบำเหน็จบำนาญได้ทาง ซี จี ดี Application โดยดาวน์โหลดฟรีผ่านทาง Play Store สำหรับ Android หรือ App Store สำหรับ iOS ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ